นิเทศศาสตร์หัวเฉียวเรามี EP 2 กับพี่เบสของเรานะครับนะ
ครับ
นี่ นะฮะ มันได้ประโยชน์มากเลยครับพี่เบสครับแล้วก็เวลาที่เรานำไปเผยแพร่ในเพจของคณะเราเนาะแล้วเดี๋ยวอาจารย์ก็ขออนุญาตลงใน
ครับ ครับ
YouTube ด้วยเนี่ยมันเป็นสิ่งที่น้องๆเนี่ยหรือว่ามหาวิทยาลัยอื่นเนี่ยเขาก็มาตามร่องรอยได้แล้วถ้าเกิดใครฟังพี่เบสแล้วรู้สึกว่าเอ้ยอีกหน่อยวันข้างหน้านะครับอยากขอไปฝึกงานกับพี่เบสหรือแม้แต่องค์กรบริษัทสื่อตรงไหนก็แล้วแต่นะอยากจะได้เบสไปทำงานผมการันตีเลยครับในฐานะผมอยู่ในสื่อมาตั้งแต่ปี 2531 นี่นะครับว่า
ครับ
คนนี้ฝีมือครับใช้ได้แล้วก็นะฮะ
ยิบครับ
เรื่องของอัธยาศัยเรื่องของปฏิสัมพันธ์นะครับกริยามารยาทนะฮะเขาได้เลยนะคนนี้โอเคนะฮะเดี๋ยวเขาหาว่าเรามาเชียร์กันมาอวยกันเองนะเบสนะมันเป็นเรื่องจริงอ่ะ
ครับ ครับผม
คนเราเนี่ยสังคมนะเบสตอนนี้ครับ บางทีเราเปิดข่าวมาดูเนี่ยมันมีแต่ข่าวแย่ๆข่าวแต่คนทำไม่ดีอ่ะแต่ถูกเชิดชู
ครับ
<laughs> ไม่ใช่เชิดชูอ่ะแต่ถูกออกข่าวซ้ำๆๆคนจำแต่คนเรื่องราวไม่ดีอ่ะแต่คนที่ทำดีเนี่ยออกข่าวน้อยน้อยเนาะ
ครับ
มันจำไม่ค่อยได้ว่าคนนี้เป็นคนดีมีฝีมืออะไรเงี้ย
ครับ
คือหน้าจอบางทีหน้าสื่อเนี่ยมันเต็มไปด้วยเรื่องอะไรที่ไม่ดีอ่ะข่าวร้ายลงฟรีอ่ะ
ใช่ครับ
นะแต่ข่าวดีๆอย่างเงี้ยต้องเสียตังค์อะไรอย่างเงี้ยนะหมายถึงว่าต้องไปซื้อสื่อแล้วต้องไปโอ้โห
ใช่ครับ
อ่ะโอเคโทษทีอ่ะ เมื่อกี้เนี่ยเราได้รู้แล้วนะหนึ่งทักษะนะที่พี่เบสเล่าให้น้องๆทุกคนฟังที่จะเข้ามาเป็นนิเทศศาสตร์บัณฑิตนะครับ แต่ต่อไปเนี่ยอยากจะได้จากรากเหง้าเลยของพี่เบสเลยว่าเด็กๆเป็นใครแล้วทำไมอยู่ดีๆถึงกลายมาเป็นอยากจะเรียนนิเทศศาสตร์อยากให้พี่เบสเล่าเรื่องของตัวเองไม่รู้เคยเล่าหรือยังนะฮะ
ครับ ครับ ครับผม ครับ ก็จริงๆผมเป็นคนที่เป็นคนจังหวัดขอนแก่นนะครับก็เป็นเด็กธรรมดาคนหนึ่งเลยที่อยู่ใน
อืม
การศึกษาที่ มองว่าคนที่เก่งคำนวณเก่งภาษาอังกฤษ
อืม
หรือว่าเก่งฟิสิกส์อะไรเงี้ยฮะก็คือเป็นเด็กที่แบบ
อืม
พราวอะไรเงี้ยซึ่งผมอะเป็นคนที่ไม่ได้เก่ง ในด้านของ ทั้งหมดที่คนส่วนใหญ่มองว่าแบบเอ้ยอันนี้คือเรียกว่าเก่งนะอะไรเงี้ยก็ไม่ใช่เลย
อืมอืม
ชีวิตค่อนข้าง พลิกผันครับเรียนมา หลาย สถาบันเหมือนกันก็เรียนเทคโนมาก่อนครับเทคโนโลยีมาก่อน
อืม
ใช่ครับแล้วก็ตัดสินใจเรียนต่อมหาวิทยาลัยแต่ด้วยความที่ตัวเองก็ยังไม่รู้อยู่ดีว่าชอบอะไร ก็เลย เรียน คณะบริหารธุรกิจ การจัดการก่อนเลยครับหัวเฉียวเหมือนกันครับ
อืม หรูหราเลยสิแหมใส่สูทเนคไทอะไรเงี้ยวาดภาพอย่างนั้น
ทีนี้ก็ ใช่ครับก็คือรู้สึกว่าตัวเองก็คงถ้าเอาแบบ ในความรู้สึกผมนะถ้าเราอะเป็นคนที่ไม่ค่อยได้เก่งมากก็เลยรู้สึกว่างั้นก็ลองมาสายนี้ดูอะไรเงี้ยฮะเพราะว่าก็ยังหาตัวเองอยู่เหมือนกันอะไรเงี้ยครับก็
อืม
พอเรียนแล้วเราก็รู้สึกว่าแบบโอ้ยยากจังเลยเนาะคนจบบริหารได้คือต้องแบบคือต้องเก่งมากอะคำนวณเยอะมากอะไรเยอะมากอะไรเงี้ยฮะจนมาถึงจุดเปลี่ยนของชีวิตก็คือ
อืม
มีอาจารย์ท่านหนึ่งที่สอนวิชา ของวิชาบริหารเนี่ยฮะก็คือท่านสถาพรปิ่นเจริญนะครับอา
อืม
จารย์จันเติ้ล
จันเติ้ลโอเค
ใช่ฮะก็คือเป็นวิชาบริหารที่ทำหนัง
เออ
ตอนแรกผมก็งงเหมือนกันว่าเอ๊ะทำไมบริหารต้องทำหนังอะไรเงี้ยตอนแรกก็ เอะใจในใจอะไรเงี้ยฮะ
อืมอืม
แล้วก็ลองทำมาเรื่อยๆแล้วเราก็รู้สึกว่าเอ๊ะเราทำได้เนี่ยเขียนบทก็ทำได้ตัดต่อก็ทำได้แล้วก็ชอบด้วย
อืม อืม เออ เออ
ใช่ครับทีเนี้ยแล้วทีนี้เกรดอะเกรดวิชานั้นๆที่ถ่ายหนังนะฮะก็คือค่อนข้างดีมากๆเลย
อืม
แต่เกรดวิชาอื่นนี่คือแบบน้อยมากครับจนอาจารย์เนี่ย
ดีแคทกับดีด็อกอะไรเงี้ยนะเขียนวิชาอื่น
ใช่ครับแบบคือผมแบบล่อแร่มากคือผมแบบไม่รอดแน่อะไรเงี้ยแต่พอวิชาถ่ายหนังอะไรเงี้ยของอาจารย์เติ้ลแกจะสอนประมาณสามวิชาวิชาหนึ่งทำหนังสองเรื่องแล้วผมต้องทำหนังหกเรื่อง
อืมอืม อืม อืม
ใช่ครับทีเนี้ยเกรดวิชาทำหนังมันสูงมากมันสูงแบบมันสูงอย่างเห็นได้ชัดเลยแล้วทีเนี้ยอาจารย์เติ้ลก็เดินมาหาผมบอกว่า ลองคิดดูอีกทีหนึ่งไหมว่าเราอะอาจจะไม่ถนัดเรื่องบริหาร แต่เธอเก่งนะเธอเก่งเรื่องการแบบถ่ายหนังตัดต่อเขียนบทอะไรเงี้ยอาจารย์ชอบมากๆและอาจารย์ก็อยากให้เธออะลองคิดดูอีกทีหนึ่งว่าแบบเธอจะเดินไปในเส้นทางไหน มันก็เป็นทำให้ผมฉุกคิดเหมือนกันว่าเอ๊ะเออมันก็จริง
อืม
คนเราอาจจะไม่ต้องเก่งตามแบบ สังคมมองว่าเก่ง คุณต้องเก่งเท่านี้นะคุณถึงจะเรียกว่าเรียนเก่ง
อืม อืม
ทีเนี้ยผมก็เพิ่งจะมาเห็นมารู้ว่าเอ๊ะเนี่ยเราก็มีเซนส์ในเรื่องของ งานพวกนี้อยู่เหมือนกัน
ครับ
อาจจะเพราะด้วยความที่ตอนประถมเนี่ยผมเรียน ศิลปะ
อืม
อยู่ในชมรมศิลปะเรารู้ว่ามุมภาพตรงไหน มองว่าดีมองไหนตรงไหนโอเคจัดระเบียบภาพพอเป็นพื้นฐานอยู่แล้ว
อืม อืม ครับ
ทีนี้ตอนเรียนเทคโนผมก็เรียนคอมพิวเตอร์ธุรกิจแสดงว่าผมก็มีความรู้เรื่องโปรแกรมอยู่บ้าง
อืม
แล้วพอมาตกผลึกก็คือตอนที่ ย้ายมาเรียนนิเทศศาสตร์
อืม
ใช่ครับศาสตร์ทุกอย่างก็เลยได้ใช้ในนิเทศศาสตร์เลย
โอ้โห ชีวิตคนพลิกผันจริงๆนะเบสนะไม่น่าเชื่อนะ
ครับ ที่ผ่านมาก ใช่ครับ
เออคือไปเรียนเทคโนแล้วมาเรียนจะเข้ามหาวิทยาลัยก็ไปเลือกคณะบริหารธุรกิจอีกนะแต่สุดท้ายไปเจอโอ้โหบริหารนี่เขา
ครับ
mathematics นี่นะการคำนวณตัวเลขต่างๆอะไรเนี่ยมันยุ่งนะมันค่อนข้างจะยากพอสมควร
ครับ ใช่ครับ
อืมต้องคนมีหัวทั้งนั้น
ใช่ครับอาจารย์
อืม
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นก็เลยมาจับได้ว่ามองย้อนกลับไปตอนเด็กที่เบสเล่าว่าจริงๆแล้วตัวเองมีพื้นฐานศิลปะเออที่ทำได้ดีเนาะ
ครับผม
เนี่ยเพราะฉะนั้นมันก็อาจจะเป็นตัวอย่างให้น้องๆได้นะว่าบางทียังลังเลใจอยู่ว่าเอ๊ะ
ครับ
จะเลือกนิเทศดีไหมหรือว่าจะไป
ใช่ครับ
<laughs> อย่างที่เบสไปนะหรือคณะอื่นก็แล้วแต่
ใช่ครับ
อืมก็เสียเวลา
ผมมองว่าคือต้องลองครับ
เออต้องลองใช่ไหมอืม
ใช่ คนเราต้องลองคือผมมารู้สึกว่าลองไปเลยเพราะเราก็ยังไม่รู้ตัวเองว่าเราชอบอะไรผมก็ลองทำทุกอย่างเลยตอนแรกชอบปลูกต้นไม้จะไปเรียนเกษตร
อืม
ชอบคือผมมาเป็นคนที่แบบคิดเยอะอะไรเงี้ยฮะใช่ชอบปลูกต้นไม้จะไปนิเทศไป ชอบศิลปะตอนแรกก็จะเรียนศิลปะเหมือนกันแต่ว่าก็อยู่ใน
อืม อืม
สายของการเรียนมาตลอดจน มาเจอตรงเนี้ยฮะแต่ว่าต้องบอกว่าผมมาโชคดีอย่างหนึ่งก็คือที่บ้านอะไม่ได้ซีเรียสว่าแบบคุณจบมาคุณทำอะไรคุณเรียนอะไรมันจะใช้ได้ไหมคุณจะหาเงินได้ไหมอะไรเนี่ยที่บ้านค่อนข้าง
อืม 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 อืม
open มากๆกับความคิดของเราว่าเราอยากจะเรียนอะไร
โอ้โชคดีจังเลยนะฮะ
ใช่ครับอันนี้ก็คือโชคดีตรงนี้ใช่ครับ
ครับแต่ตัวเบสเองก็เป็นคนมีความรับผิดชอบอยู่แล้วนะที่อาจารย์ดูมาตั้งแต่ปีหนึ่งจนจบเนี่ยนะฮะ ก็อย่างที่บอกไปเนี่ยนะครับคือเป็นคนที่คิดเยอะนะ
ครับ
จริงๆแล้วเนี่ยพอได้คุยกันถึงรู้ว่าอ๋อตัวเองวางแผนแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างมันคงหล่อหลอมให้เบสเป็นอย่างนี้เนาะด้วยส่วนหนึ่ง
ครับผม ครับ ใช่ครับ
จากการที่ลองมาหลายๆสาขานะครับ ก็เจอจุดมาเจอจุดปิ๊ง
ใช่ครับอาจารย์
สมมติตอนที่เข้ามาเรียนในนิเทศศาสตร์จริงๆแล้วเนี่ยมันไปเจอจุดปิ๊งตรงไหนมาว่าเนี่ยเฮ้ยอันเนี้ยแหละฉันมันมีไหมตรงจุดไหนตอนปีไหนหรืออะไรอย่างเงี้ย เออมันไป
คือจริงๆผมเข้ามาเนี่ยผมรู้เลยว่าผมจะเรียนอะไร
อ๋ออ๋อรู้เลยตั้งแต่ปีหนึ่งเลยเหรอ
ใช่ครับ ตั้งแต่ปีหนึ่งเลยผมไม่เผื่อใจเลย ก็คือ เรื่อง ad เรื่องอะไรอย่างเงี้ยคือผมทำเป็นอยู่แล้วเพราะว่าผมเรียนคอมพิวเตอร์ธุรกิจมาฉะนั้นเรื่องโปรแกรมเรื่องอะไรผมก็ทำเป็นอยู่แล้ว
อืม
ส่วนตัวที่ย้ายมาเพราะว่าเราอะชอบทำ ชอบคิดบทชอบ พลิกแพลงชอบถ่ายงานชอบอยู่กับสังคมใหม่ๆชอบอยู่กับเพื่อนชอบไป location ใหม่ๆอะไรเงี้ยตัวผมก็ชอบแบบนั้น
อืม
ใช่เพราะฉะนั้นตอนปีหนึ่งเข้ามาเนี่ยผมรู้ตัวเองเลย คือผมมั่นใจแล้วว่ามันใช่แน่ๆเราผมก็จะไม่เปลี่ยน
อืม คือจบแน่ส่วนเรื่องสาขาวิชาเอกนั้นก็ตั้งใจด้วยเหมือนกันใช่ไหมฮะจะทำงานด้านทีวีโทรทัศน์เนี่ยแหละอืม
ใช่ครับ ตั้งใจเลยครับ ใช่ครับคือตั้งใจเลยคือเมนมีอย่างเดียวเลยว่าแบบจะเอาอะไรก็คือผมก็คือตั้งใจมากแล้วผมก็รู้สึกว่าผมอะ
อืม
ต้องทำได้
อืมโหความมั่นใจในตัวเองนี่จึงเป็นอีกหนึ่งทักษะสำคัญเหมือนกันเนาะมั่นใจในตัวเองตั้งเป้าและมั่นใจ
ใช่ ใช่ครับ ครับ
อืม
ใช่ครับ มั่นใจ
เราเคยมีท้อไหมเอาจริงอะคนเราเนี่ยมันแบบว่ามันมีความตั้งใจก็จริงมันมีความมั่นใจก็จริง
ครับ
มันมีบางช่วงไหมที่วีค
ครับ
ท้อแท้เฮ้ยไม่ไหวแล้วมันเจอสภาพแวดล้อมอะไรอาจารย์ก็ไม่รู้ละที่เบสเจอแล้วรู้สึกว่า
ก็ ครับผม
ช่วงนี้ไม่ค่อยดีเลยมีไหม
คือ พอเรามาเรียนในวิชาที่เราชอบนะครับสาขาวิชาที่เราชอบผมก็เลยกลายเป็นว่าสนุก
อืม
สนุกกับทุกเรื่องเลย
โอ้โห
อย่างที่ผมเรียนกับอาจารย์ก็เหมือนกันอาจารย์แบบส่งโจทย์มาอะไรเงี้ยผมแบบจะตื่นเต้นมากว่า เฮ้ยเนี่ยอาจารย์ให้โจทย์มานะเออเดี๋ยวเราจะทำอย่างนั้นอย่างนี้นะคือแบบออกต่างจังหวัดขับรถไปที่ไกลๆเลยเนี่ยผมมาชอบมากแล้วเพื่อนเราโชคดีตรงที่ว่ากลุ่มเพื่อนผมอะ จะเป็นกลุ่มที่เอาสิ
อืม อืม
เอาเลยอะไรเงี้ยผมชอบ
โอ้ไปไหนไปก็เอาลุยกันด้วยนะเออเออลุยกันด้วย
คนแบบนี้ ใช่ครับแบบน่ารักมากกลุ่มผมเป็นกลุ่มที่แบบเป็นอีกกลุ่มที่น่ารักมากๆเลยแบบว่าเอาสิเออเอาแบบเสี่ยงกับเราอะไรอย่างเงี้ยทั้งๆที่เพื่อนก็อาจจะได้คะแนนอาจจะไม่เยอะก็ได้งานนั้นอาจจะไม่ได้คะแนนเยอะแต่ว่าสุดท้ายแล้วเพื่อนก็แบบ
เออ
เสี่ยงกับเราอ่ะเออเอาเอาวะอะไรเงี้ย
เออ เออ อืมอืม
ใช่แต่ว่าถามว่ามีช่วงท้อไหมก็คือ อ่า ผมส่วนตัวผมอะไม่มีเพราะผมอะสนุกสนุกมากๆเลยที่ได้ออกไปทำนู่นทำนี่ทำนู่นทำนี่อะไรเงี้ยคือแบบคิด
อืม โอ้ดีมาก <laughs>
อย่างที่ผมเรียนกับอาจารย์อาจารย์ก็รู้ว่าผมเป็นคนแบบ
โอ้โห
คิดเยอะแล้วก็มี energy แบบเยอะมากแบบบ้าพลังมากๆผม
บ้า เนี่ย workaholic โอ้โหทำงานอย่างบ้าคลั่ง
ใช่ครับ บ้ามากครับใช่แล้วก็แบบ ไม่ใช่แค่เรียนก็จะพ่วงกิจกรรมไปด้วยกิจกรรมก็ทำใช่ก็ไม่ทิ้งเหมือนกัน
อืม อืม
ทำงานของคณะทำงานของสาขาทำงานของแบบ คือเราก็ทำหลายๆอย่างพร้อมกันคือพอเราได้ทำอะไรที่เราชอบแล้วอ่ะมันจะสนุกมากๆเลยใช่ครับ
อืม โอ้ดีมากเลยนะฮะโอ้นี่ปิดประตูจ็อบเรื่องของอุปสรรคปัญหาความท้อใจไปเลยมีแต่เห็นเพื่อนใช่ไหมเพื่อนที่แบบท้อแท้หรือ
ใช่ครับ
เออแต่เบสไม่มีเพราะมีไฟอยู่ตลอด
ใช่
เพราะฉะนั้นนะครับ
ใช่ครับ
เนี่ยพูดมา2 EP เนี่ยผมเชื่อเลยว่าหลายคนอยากดูงานพี่เบส ดูซิว่าพี่เบสที่ว่าเจ๋งๆเนี่ยแค่ไหน โอ้โหตอนที่จำได้เลยเราเรียนวิชาสุนทรียศาสตร์เพื่อนิเทศศาสตร์กันตอนปีหนึ่งนะ
ครับ ครับ
เบสเขา เล่นใหญ่ชื่อทีมเขานะ <laughs> ชื่อทีมเล่นใหญ่แล้วก็ไปถ่ายเรื่องของแม่นงแม่นาคอะไรเนี่ย
ใช่ครับ
จำได้ไหมโอ้ไปแต่งธง
ครับ จำได้ จำได้ดีเลยครับ
แต่งธง ไปแต่งไทยกันอะไรกันแบบโหอาจารย์ดูแล้วทึ่งเลยแบบเฮ้ยลงทุนขนาดนี้เลยเหรอ ที่มีแบบว่าอีตาองตาโอ๊ตอะไรนะ
ครับ
โอ้เล่นกันแบบ
ใช่ฮะ
เดี๋ยวนี่ยังอยู่หรือเปล่า
คือทุกคนเต็มที่มาก
ยังอยู่ไหมยังอยู่
ยังอยู่ครับอาจารย์
เดี๋ยว EP หน้ามาให้ดูงานของพี่เบสนะครับแล้วก็ของเพื่อนแล้วเดี๋ยวถ้าเขามีงานเดี่ยวจะให้เขาโชว์งานเดี่ยวด้วยแล้วก็มีงานที่ตอนนี้อยู่ในเพจด้วยนะครับที่ใช้โดรนถ่ายมานะโอ้โหนะฮะโอ้เรื่องราวของการ
ครับ ครับ ใช่ครับ
โปรโมทประชาสัมพันธ์คณะของเรานะ
ใช่ครับอาจารย์
เดี๋ยวให้พี่เบสไปดื่มน้ำก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะมาให้พี่เบสนะครับเล่าเรื่อง ผลงานแล้วดูซิว่าเทคนิควิธีการคิดของเขาเนี่ยทำงานยังไงเนาะตอนนี้ให้พี่เบสพักใน
ครับ ครับผม
EP 2แป๊บนึงก่อนนะครับเดี๋ยวกลับมานะครับโอเคครับ
ครับ